สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก วันดีๆของแมนซิตี้เกรดจากบิ๊กแมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียม จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบิ๊กแมตช์ของศึก premierleague อังกฤษในช่วงกลางสัปดาห์โดยที่แมนซิตี้โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด จนเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 4-1 เมื่อวันพุธที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา แน่นอนว่าผลการแข่งขันในเกมนี้ยังไม่ได้เป็นการตัดสินแชมป์ เพราะทั้งสองทีมยังเหลือเกมให้เล่นอีกในระดับหนึ่ง แต่อีกมุมหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานการณ์มันเข้าข้างแมนซิตี้สุดๆ เพราะพวกเขาเก็บเพิ่มเป็น 73 คะแนนจากการลงเล่น 31 นัด ลดช่องว่างจากไอ้ปืนใหญ่เหลือเพียง 2 แต้ม แถมทางแมนซิตี้ยังลงแข่งน้อยกว่าอีก 2 เกม อย่างที่รู้กันดีว่าเกมนี้ทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์สถาปนาตัวเองเป็นคนที่ยิงต่อหนึ่งฤดูกาลได้มากที่สุดแบบเดียวๆ ในยุคที่ premierleague เตะกัน 38 นัดต่อ1ซีซั่น หลังจากเขาทำได้ 1 ลูกจนทำให้ยอดรวมเพิ่มเป็น 33 ประตูเข้าไปแล้ว แต่มันก็ยังมีเกรดแบบอื่นที่ถือว่าน่าทึ่งพอๆกันด้วย ประเด็นที่ 1 ชอบเจอ ตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมานั้นแมนซิตี้ถือเป็นทีมที่ทำผลงานได้สุดยอดจนหลายคนแทบจะยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ ดังนั้นมันจึงไม่น่าแปลกเท่าไหร่นักที่พวกเขาจะชนะหลายทีมจนเก็บชัยได้อยู่เรื่อยๆ ถึงกระนั้นอาร์เซนอลก็ถือเป็นกรณีที่พิเศษกว่าทีมอื่นๆ เพราะมันเท่ากับว่าแมนซิตี้เอาชนะอีกฝ่ายในเกมลีกได้ถึง 12 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว แถมในจำนวนนั้นพวกเขายังยิงได้ตั้ง 33 ประตูและเสียเพียง 5 ลูกเท่านั้นด้วยนอกจากนี้เควินเดบรอยจอมทัพของแมนซิตี้ก็ถือว่าถูกโฉลกในการเจอกันกับอาร์เซนอลเช่นกัน เพราะ 2 ประตูที่เขาทำได้ในนัดล่าสุดทำให้ตอนนี้เดบรอยยิงในการเจอกับอาร์เซนอลในเกมลีกได้แล้วถึง 7 ลูก และมันก็ไม่มีทีมไหนใน premierleague อีกแล้วที่เขาเจาะตะข่ายได้ไปมากกว่าทีมไอ้ปืนใหญ่ ประเด็นต่อมาฝันร้ายหวนคืนของอาร์เซนอลแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยสะดุดมาบ้างแต่อาร์เซนอลก็กลับมาได้อย่างรวดเร็วเกือบทุกครั้ง อย่างไรก็ตามหนนี้มันต่างออกไป เพราะพวกเขาไม่ชนะใครในลีกมา 4 นัดรวด แบ่งเป็นการเสมอ 3 เกมกับแพ้ 1 ครั้ง หรือก็คือทีมของมิเกลอาร์เตต้าเก็บได้เพียง 3 คะแนนจากจำนวนเต็ม 12 แต้มผลงานที่เลวร้ายแบบนั้นทำให้อาร์เซนอลถือเป็นทีมแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี 2008 ที่ไม่ชนะใครใน premierleague 4 เกมติดต่อกัน ทั้งที่ก่อนลงเตะในแต่ละนัดที่ว่านั้นพวกเขานำเป็นจ่าฝูง โดยทีมที่มีผลงานน่าผิดหวังสุดขีดในตอนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นไอ้ปืนใหญ่เหมือนกัน ก่อนที่สุดท้ายพวกเขาต้องจบฤดูกาล 2007-2008 ด้วยการได้เพียงอันดับ 3 ของตารางคะแนน ประเด็นต่อมาฮาแลนด์โหดทั้งยิงทั้งจ่ายนอกจากจะทำประตูได้แล้วนั้น ในเกมนัดล่าสุดฮาแลนด์ยังมีเครดิตเป็นคนทำ2แอสซิสต์ด้วย หลังจากเขาผ่านบอลให้เดอบรอยทำได้ 2 ลูก ทำให้ตลอดทั้งซีซั่นนี้เขาทำได้ 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นในทุกรายการ ด้วยเหตุนี้หากนับรวมกับ 49 ประตูที่เขาทำได้แล้วก็ มันก็จะเท่ากับว่าซีซั่นนี้ดาวเตะชาวนอร์เวย์มีส่วนร่วมกับประตู หมายถึงการยิงเองและการทำแอสซิสต์รวมกันถึง 57 ลูกจากการลงแข่ง 43 นัดในทุกรายการ ส่งผลให้เขาเป็นคนที่มีผลงานด้านนี้ดีที่สุดในบรรดานักเตะจาก 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรป โดยมี premierleague อังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลีกาสเปน กันโชเซเรียอา และลีกเอิงฝรั่งเศส ขณะเดียวกันหากนับเป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็ฮาแลนด์ก็จะทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ 1 ครั้งต่อทุกๆ 58 นาทีเลยทีเดียว และนี่ก็คือเกร็ดควันหลงจากเกมบิ๊กแมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียมหลังจากที่แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล 4-1 เมื่อวันพุธที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ครองคนเดียวเดี่ยวๆฮาแลนด์ทุบสถิติยิงมากสุดใน premierleague ยุค 38 นัด เออร์ลิง ฮาแลนด์หัวหอกแมนซิตี้ครองสถิติในการยิงในเกม premierleague ต่อหนึ่งฤดูกาลได้มากที่สุดแบบเดี่ยวๆ หากนับเฉพาะยุคที่เตะกัน 38 นัด ส่วนหากนับย้อนไปถึงสมัยที่เตะกัน 42 เกมต่อฤดูกาลแล้วนั้น เขายังตามหลังสถิติอยู่แค่นิดหน่อย เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้กลายเป็นนักเตะที่ทำประตูในศึก premierleague อังกฤษต่อหนึ่งฤดูกาลได้มากที่สุดแต่เพียงผู้เดียว หากนับเฉพาะยุค premierleague ที่เตะกัน 38 นัดต่อซีซั่น หลังจากล่าสุดเขาเพิ่งทำประตูได้ในเกมที่ต้นสังกัดเอาชนะอาร์เซนอล 4-1 เมื่อวันพุธที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา จนทำให้ยอดรวมการทำประตูในฤดูกาลนี้เพิ่มเป็น 33 ลูก แม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน แต่ดาวเตะชาวนอร์เวย์ก็สามารถระเบิดฟอร์มเก่งได้ทันที จนสามารถยิงในลีกได้เป็นกอบเป็นกำทั้งที่เพิ่งได้ลงสนามในศึก premierleague ไปแค่ 29 นัดเท่านั้น ก่อนหน้านี้ฮาแลนด์ครองสถิติร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เคยยิงได้ 32 ลูกจากการลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 36 เกมเมื่อฤดูกาล 2017-2018 ขณะที่หากนับรวมสมัยที่ premierleague ยังเตะกัน 42 นัดต่อหนึ่งฤดูกาลนั้น ผลงานของฮาแลนด์ยังเป็นรองแอนดี้โคยุคที่อยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในฤดูกาล 1993-1994 กับอลันเชียเลอร์ในสีเสื้อของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนซีซั่น 1994-1995 อยู่เล็กน้อยหลังจากที่ทั้งคู่เคยกดไป 34 ประตูเท่ากัน โดยตอนนั้นโคทำได้จากการลงเล่นไป 40 เกม ส่วนเชียเลอร์ลงเล่นครบทั้ง 42 นัด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา อดีตสตาฟทีมแมนยูไนเต็ดรายหนึ่งระบุว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมผีแดงจะผงาดเป็นยอดเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างไม่ต้องสงสัย หากได้ย้ายไปค้าแข่งกับแมนซิตี้หลังจากเป๊ปกัวดิโอลาเคยหมายตาดึงเขาไปร่วมทีมเรือใบสีฟ้าแฮร์รี่แม็กไกวร์มีอนาคตการค้าแข้งที่น่าเป็นห่วงนับตั้งแต่เอริกเทนฮากย้ายมากุมบังเหียนปีศาจแดงและดรอปเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษเป็นตัวสำรองอย่างถาวร พร้อมทั้งถูกลือว่าจ้องจะโละอดีตพ่อค้าแข้งเลสเตอร์ทิ้งในซัมเมอร์นี้ด้วย หลังย้ายมาจากเดอะฟ็อกในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกของกองหลังด้วยราคา 80 ล้านปอนด์ แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมทันทีในเดือนมกราคมปี 2020 ทันทีที่แอชลีย์ยังอำลาโรงละครแห่งความฝัน อีกทั้งเขายังลงเล่นครบทุกนาทีในเกม premierleague ซีซั่นแรกของเขากับผีแดงด้วยนอกจากนี้ในซีซั่น 2020 ถึง 2021 แม็กไกวร์โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจด้วยการพาแมนยูไนเต็ดคว้าอันดับรองแชมป์ premierleague อีกทั้งโอเล่กุนนาโซชาถูกระบุว่าตัดสินใจผิดพลาดมหันต์ที่ใส่ชื่อดาวเตะอังกฤษเป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกส่งลงสนาม ซึ่งส่งผลให้ทีมแพ้การดวลลูกจุดโทษบียาร์เรอัลในนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกปี 2021 เนื่องจากกุนซือหน้าทารกเลือกใช้งานวิกตอร์ลินเดเลฟกับเอริกไบยี่กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 27 เมษายน The Atlantic อ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ถูกปกปิดชื่อว่าอดีตสตาฟทีมแมนยูไนเต็ดรายหนึ่งเผยว่าหากแม็กไกวร์ได้ย้ายไปค้าแข่งกับทีมเรือใบสีฟ้ากวาดิโอลาจะปั้นเขาให้เก่งขึ้นอีกอย่างแน่นอน หนึ่งในอดีตสตาฟของแมนยูไนเต็ดชี้ว่าแม็กไกวร์เป็นนักเตะชั้นยอด ซึ่งเขาเชื่อว่าจะไปได้สวยกับซิตี้ภายใต้แท็กติกของกวาดิโอลาส่วนทางด้านกุนซือชาวสเปนิชเคยเผยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ว่าต้องการเซ็นสัญญากับแม็กไกวร์แต่ยื่นข้อเสนอสู้ผีแดงไม่ไหว แม็กไกวร์เป็นนักเตะชั้นยอด เราสนใจเขาแต่เราไม่สามารถจ่ายได้เหมือนที่ยูไนเต็ดจ่าย กัวเดียล่ากล่าวกับ Sky Sport แฮร์รี่แม็กไกวร์เขาเป็นนักเตะทีมชาติเช่นกัน เขามีฟุตบอลโลกที่น่าทึ่ง เขาแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศ และใช้เท้าเล่นบอลขึ้นเกมได้ดี เขามีความเร็ว เขามีคุณสมบัติพร้อม ต้องยินดีกับยูไนเต็ดด้วยที่ได้ลายเซ็นของเขา เป๊ป กัวเดียล่ากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ